จะได้นะครับ ครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะได้เฉลยนะ การบ้านที่ให้ไปเมื่อวานก่อน ข้อหนึ่งนะอะไรชื่อว่ากรรมธารยสมาสกรรมธารยสมาสนั้นมีเท่าไหร่อะไรบ้างจัดเป็นอย่างไหน นามศัพท์ตั้งแต่สองบทขึ้นไปมีเป็นอย่างเดียวกันบทหนึ่งเป็นนาม เป็นประธานคือนามนามบทหนึ่งเป็นวิเศษณะคือเป็นคุณนามหรือเป็นคุณนามทั้งสองบทมีบทอื่นเป็นประธานถ้าย่อเข้าบทเดียวกันชื่อว่ากรรมธารยสมาส นี่ต้องมีหกอย่างคือ วิเศษณบุพบท วิเศษณุตรบทวิเศษโนภยบทวิเศษ โนปมะอันนี้โนปมะ
บ บท
บท พยะมาจากอุพยะแปลว่าทั้งสองปมะมามาจากอุเป็นโออุปมาแปลว่าอะไรอุปมาอุปมาแปลว่า เปรียบเทียบ สัมภวนะหมายถึงชื่อก็คืออิตินั่นเองอาวะธารณะอาวะตัวนี้มาจากเอวะ เอวะศัพท์นะ ต่อมา พุทธพุทธรัตนัง จัดเป็นอวธารณบุพบทเราแปลว่า รัตนะคือพระพุทธ ภาษา ปัญญาภาษาโท พิเศษโนปมะบทเป็นอุปมานุตตรบทอันนี้ถูกต้องต้องเขียนอย่างนี้นะ ต่อไป สมาสว่าโดยกิจมีเท่าไหร่อะไรบ้าง อ่าสมาสว่าโดยกิจมีสองอย่างคือสมาสที่ ลบวิภัตเสียแล้วก็ไม่ลบวิภัต
พักเสร็จแล้ว
ไม่มาจากคำนี้นะไม่มาจากคำนี้อ่ะ
ในเรื่อง การอ่าน
แปลว่าไม่ไม่ลบวิภัต ถ้าเกิดมีแค่ดุตตะสมาโสก็แปลว่าลบวิภัต อ่า ต่อไปรูปวิเคราะห์ อันทวทิโลปุริโสเป็นวิเศษโน พยบทอ่าพยบท
พยบท ธรรมะพยสมัย
อันโทจะวชิโรจะอันทวชิโรปุริโสถูกต้อง อันนี้เชื่อมด้วยคำว่าจะศัพท์ มันมองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมคุณคุณสรินมองเห็นชัดไหม มันมองเห็นชัดไหมใช้ใช้มือถือหรือใช้คอมอยู่
เป็นมือถือ
อ๋อ มันไม่ค่อยเห็นสินะถ้าอย่างนั้นนะ
ไม่เป็นไรได้อยู่จ้ะ
อ๋อได้โอเค ต่อไปครับ จตุทิสา จตุทิสา เป็นภิกขุสมาสเพราะว่า มีจตุแปลว่าสี่อยู่ข้างหน้านะ อันนี้เป็นภิกขุ ต่อมา เรารู้ได้ยังไงครับว่ามันเป็นอสมาหาระ เพราะ มันเป็นสระอาครับ สระอาเป็นตัวบอกว่าเป็นอสมาหาระ ถ้ากรณีที่เป็นสมาหาระเนี่ย มันจะต้องเป็นนปงสกลิง เอกเอกวจนะเท่านั้น จตุทิสาจึงเป็นอสมาหาระภิกขุสมาส ต่อมาวิเคราะห์ วิเคราะห์ก็ เราก็ปรับนะ วิธีทำรูปวิเคราะห์ ทิสะ ถ้าเกิดมันเป็นอสมาระแปลว่าศัพท์เดิมเขาก็เป็นทิสาอยู่แล้วครับ เป็นอิทธิลิง ก็เอามาทั้งตัวเขาเลยไม่ต้องแปลงค่าอะไรเลยเอามา ส่วนจตุ เราก็จตุมา พอเอาจตุมา จตุไปบวกกับอะไรครับ ไปบวกกับ โย เราก็ต้องไปท่องให้ได้ จะจะ จตโลมีอะไรบ้าง จตุโลจตโลจตโสนะ จตโสเป็นอิทธิลิง ดังนั้นทิสาเป็นอิทธิลิงจตุตัวนี้ก็เป็นโยโยของอิทธิ
ทีนึง
อิทธิลิง ก็เลยกลายเป็นรูปนี้ ส่วนรูปสำเร็จก็ลากไอ้ตัวเนี้ยเข้ามาไว้ โครงสร้างสำเร็จรูป อันนี้เราเรียกว่าวิเคราะห์ ปกติเวลาเขียนวิเคราะห์เราอาจจะเขียนอย่างย่อว่าวิ แล้วก็จุดแล้วก็เขียนรูปวิเคราะห์ไปเลย มีอะไรสงสัยไหมครับ ในส่วนข้อนี้
ไม่มีค่ะ
จะถามอะไรซ้ำไหมตรงนี้ส่วนนี้คุณ คุณชลิน
ไม่ไม่
ทำไมนะครับ ไม่ก็ไปต่อ ต่อไปต่อไปก็ตับปุริสสมาสนะครับ ตับปุริสสมาสมีเท่าไหร่อะไรบ้าง ก็ต้องบอกว่ามีหกนะ มีหกเพราะว่านามศัพท์ก็คือนามศัพท์ที่มีอังวิภัตติเป็นต้น ในที่สุดท่านย่อเข้าบทเบื้องปลาย เข้าบทเบื้องปลาย คำว่าเข้าบทเบื้องปลายเนี่ยหมายความว่าบทเบื้องปลายเนี่ยจะต้องเป็นประธาน เป็นประธาน คำว่าเป็นประธานหมายถึงเป็นใหญ่เป็นใหญ่นะ เป็นใหญ่ อันนี้เป็นใหญ่ส่วนข้างหน้า ส่วนข้างหน้าเวลาเราแปลก็จะข้างหน้ามันก็จะไปเนื่องด้วยตัวข้างหลัง คราวนี้เวลาเราแปลเราแปลจากไหนแปลจากหลังไปหน้า
ข้างหลัง
แปลจากหลังไปหน้า แปลจากหลังไปหน้า ดังนั้นเมื่อแปลจากหลังไปหน้าข้างหน้า จึงถูกกำหนดด้วยแค่หกวิภัตติ เช่น เช่นพูดว่า การกิน ซึ่งข้าว เห็นไหมครับ บทที่เป็นประธานคือการกิน ต่อมา อาจารย์เปลี่ยนใหม่ การกิน ด้วย ช้อน อันนี้เป็นคำสมาสนะ อ่ะด้วยด้วยก็ตติยา การกิน เพื่อ อิ่ม อันนี้ก็เป็นจตุถี การกิน จาก จากอะไรเดือนเนี่ย นึกออกนึกไม่ค่อยออก การกินจาก จากบ้านแล้วกันนะจากบ้าน จากบ้านคำว่าบ้านพวกนี้เนี่ยมันก็ต้องอยู่หน้านะนะอยู่หน้าคำว่าการกิน การกิน ของ พระราชา การกิน สัตมี ที่ พะโลง ฉัน นี่ แต่ว่าจะแบบว่าการกินอันว่าการกินก็ไม่ได้นะอันว่าการกินแล้วไปเชื่อมไม่ได้ดังนั้นมันก็เลยถูกจำกัดอยู่ว่าแค่หกวิภัตติไม่มีปฐมาวิภัตติ ไม่มีปฐมาวิภัตติจึงไม่มี ปฐมาตัปปุริสะมันจึงมีแต่ทุติยาตัปปุริสะเท่านั้นเท่านั้น อันนี้อธิบายย้ำอีกทีหนึ่งนะ น่าจะตอบถูกกันต่อมา ทุติยาตัปปุริสะเรารู้ยังไงครับ เรารู้จากศัพท์ มองไม่ รู้จักศัพท์คามาคามังคโตเป็นคามะคโต แปลว่าไปแล้วสู่บ้านก็บุรุษผู้ไปแล้วสู่บ้านไปแล้วสู่บ้าน คามะตัวนี้ก็ไปขยายคโตนั่นเอง แปลจากหลังไปหน้าเหมือนที่เราบอกว่าผู้ไป สู่บ้าน เพราะว่าซึ่งตัวนี้ที่เห็นซึ่งตัวนี้ยังมีซึ่งสู่ยังสิ้นตลอดกาลเฉพาะ เราสามารถใช้ได้หมดเลย ก็จึงจัดเป็นทุติยาตัปปุริสะ ทุติยาตัปปุริสะนะ ต่อมา รุกขสาขาเป็นฉัตถีสัปปุริสะ ไอการที่เราออกคำว่าฉัตถีเพราะว่าเราต้องมากำหนดตัวนี้ ทุติยาเราก็มากำหนดตัวนี้อังอันนี้เป็นแห่ง เราก็จึงเอาเป็นรุกขสาขา รุกขสาขามันต้องคู่กันเสมอตัวนี้ต้องคู่กันเสมอ แต่ว่าเราอาจจะ ดูให้แน่ใจนะว่าเพราะว่าตัวข้างหน้ามันก็ต้องไปแจกอย่างรูปแบบของเขาอย่างเช่นรันโย รันโยก็เป็นฉัตรีเหมือนกันแต่ วิธีแจกของเขามันไม่ใช่ราชสะมันคือรันโย รันโยแจกแบบพิเศษ เธอจึงออกเสียงเป็นรันโยปุริโสราชปุริโส ข้อนี้ก็ถูกถูกถูก มีอะไรสงสัยไหมหน้านี้ หน้านี้มีอะไรสงสัยไหม ตัวนี้จะต้องอิงอิงเกี่ยวกันนะ แปลจากหลังมาหน้าเสมอในส่วนของสัปปุริสะนะตายตัวว่าไปจากหลังมาหน้าบุตรของพระราชาสาขาของต้นกิ่งของต้นไม้ ผู้ไปแล้วสู่บ้าน ถ้าตัวแปลว่าผู้ไปแล้วสู่บ้าน ต่อไปรูปนี้
แต่รูปวิเคราะห์ต่อไปนี้ บอกรูปบอกสาธารณะ
จงแปลรูปวิเคราะห์จงแปลรูปวิเคราะห์และบอกรูปสาธนะและปัจจัยนะ อย่างที่หนึ่ง ทุกเขนะลักขิยะ ลักขิยะ ลักขิยะมีอิยะตัวนี้บ่งบอกว่าเป็น กัมมะ วาจก เมื่อเป็นกัมมวาจก มีสรรพนามไหม เป็นกัมมวาจกแล้วไม่มีสรรพนามดังนั้นรูปสำเร็จจะต้องเป็น กัมมสาธนะ เมื่อเรารู้ว่าเป็นกัมมวาจกกัมมวาจกก็เป็น กัมมรูป กัมมวาจก ก็เป็นกัมมรูป ต่อมาปัจจัยล่ะ ไอ้ปัจจัยเนี่ยเราเราเดาเราต้องไปเดาเอา เราเปิดปัจจัยมาทั้งหมดดูท่องปัจจัยได้ไหมมีอะไรบ้าง กวินีนุตุลูขานยะอาอีนะตเวติตุงยุ ในส่วนของกรรมสานะโดยตรงจะมีขานยะ นยะ รูปสำเร็จสังเกตกับอาจารย์สิ ลุกขังตัวเนี้ย ตัวลักขังตัวนี้มียอยักษ์ไหม มียอยักษ์ไหม ไม่มีนะ
ไม่มี
ไม่มีเมื่อไม่มีก็แปลว่าไม่ใช่ตัว นะ แต่ว่าขาเนี่ยขาเวลาใช้เสร็จแล้วเหลืออะไร
นายะ
ขาเวลาใช้เสร็จแล้วจะเหลือสระอาตัวเดียว ก็คือไม่งะไม่มีการเปลี่ยนแปลงดังนั้นตัวนี้ถูกบังคับเป็นขาปัจจัยถูกต้องไหม ถูกต้องเพราะมันบังคับแค่มีขากับนัยยะ ขากับนัยยะ และ ขาปัจจัยต้องมี บทหน้า มีบทหน้ากฎของขาดปัจจัยต้องมีบทหน้าคือทุกเขนะเนี่ยทุเอาทุมาใช้ตัวนี้ ต้องมีบทหน้า เมื่อมีบทหน้า แล้วตัวสำเนียงของเขาไม่มีการเปลี่ยนแปลง ขาของขอขอไข่ตัวนี้ก็ยังคงเดิมอยู่ ขอไข่ยังคงเดิมอยู่แปลว่า มีแค่ใส่สระเข้ามาก็จึงเป็นขาปัจจัย นี้เป็นกฎเป็นกฎตายตัวก็คือมี บทหน้า
กด
บทหน้า แล้วก็เหลือ เหลือเพียง เหลืออะไว้ เหลืออะไว้ แล้วก็เป็น กรรม สาธนะ ในกฎของ กฎของขาปัจจัยแต่มีอยู่เท่านี้ ไม่มีอะไรพิเศษตรงนี้แล้ว ต่อมานิสยตีตินิธิ นิสยตีตินิธิ ยะอีกแล้ว เอาเอาปรับเป็นสีแดงก่อน นิธิเห็นเปล่ายะ มียะกับเบียคมหน้ายะก็เป็น กรรมวาจก เป็นกรรมวาจก เมื่อเป็นกรรมวาจกก็เป็นกรรมรูป ตายชัดเจนนะ อ่ะเมื่อเป็นกรรมวาจกเป็นกรรมรูป คำถามต่อมา คำถามต่อมาคือมีสรรพนามไหม ไม่มีสรรพนามแต่เอาตัวนี้มาเป็นประธานเองเลย สมบัติใดเห็นไหมสรรพนามสรรพนามคือโยกขึ้นมาเอง เมื่อสรรพนามยกขึ้นมาเองและเป็นกรรมวาจก รูปสำเร็จจึงกลายเป็น กรรมสาธนะ เพราะเวลาเราโยกนะเราต้องโยกตัวประธาน อันว่าอันใดสิ่งใด อันเขาฝังไว้เพราะเป็นกรรมวาจกนะจึงต้องมีอันเขาฝังไว้เอติเหตุนั้นสิ่งนั้นชื่อว่าอันเขาฝังไว้ อันเขาฝังไว้ก็ต้องเป็นกรรม สาธนะกรรมสาธนะแปลว่ารูปสำเร็จ สาธนะแปลว่าสำเร็จ กรรมะก็คือชื่อของเขารูปสำเร็จคือกรรมกรรมสาธนะเราเรียกว่ากรรมสาธนะ ต่อไปเราวิเคราะห์ต่อนะ มีอะไรสงสัยในส่วนนี้ไหมคุณ คุณชลิน ว่ามันเป็นกรรมสาธนะกรรมะเป็นกรรมสาธนะได้โดย
ไม่มีนะ
ประธานเป็นสรรพนาม
มียะ
ประธานเป็นสรรพนาม ประธานเป็นสรรพนามแล้วก็ไม่มีรูปสะรูป รูปเห็นไหมไม่มีโยไม่มีโส แต่เวลาใช้ต้องโยกโยกับโสมา เพราะว่าพอเป็นปฐมาวิภัตติเขาจะไม่โยก เมื่อเป็นไม่เมื่อมีไม่ไม่มีการโยก และตัวประธานเป็นกรรมวาจกแปลว่าตัวประธานเนี่ยถูกกระทำ แปลว่าเราเอาตัวประธานผู้ถูกกระทำเนี่ยมาเป็นรูปสำเร็จ เอาประธานที่เป็นผู้ถูกกระทำเป็นรูปสำเร็จ จึงกลายเป็นกรรมศาสนะ นี่คือที่มา อ่ะต่อมาเรามาวิเคราะห์ต่อว่าแล้วปัจจัยมันมาได้อย่างไง นิทยติติแปลว่าเราดึงศัพท์ออกมาศัพท์เขาก็ต้องเป็นนี้ อะ เห็นนิทะใช่ไหมครับ แล้วอะไรเพิ่มเข้ามา สิ่งที่เพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งคือสระอิ กรรมศาสนะอะไรบ้างที่มีสระอิ ก็มีอีกแค่ตัวเดียวเนี่ยแหละ ดังนั้นก็เป็นอิปัจจัย จึงได้อิปัจจัยเรียบร้อย ยากไหมการหาปัจจัยยากไหม ในส่วนนี้ไม่ยากนะ เราดูจากรูปสำเร็จปุ๊บพอประกอบเสร็จเอ้า รูปสำเร็จมันเอาสระอิเข้ามาเสริมเข้ามาดังนั้น ก็ต้องเป็นอิปัจจัย เพราะเราต้องท่องได้แล้วว่ามีปัจจัยในนามกิจมีทั้งหมด อะไรบ้างมี กวิมี นวุ ตุลู ขะ นยะ อะ อินะตะเวติตุง ยุ คราวนี้ไอ้สระอิมันมีติอยู่ ติอีกตัวหนึ่งถามว่าเป็นติได้ไหม ทอทงมันมีของมันอยู่แล้ว เปลี่ยนติไม่ได้มันก็เหลือแค่อีตัวเดียวก็เป็นอี กวีนี่อ่า อะอีอะแล้วก็อี นะตะเวติตุงยุ นะครับ ดังนั้นก็ต้องเป็นสระอิเท่านั้นไม่ใช่อย่างอื่น อ่ะต่อไป เอาสีไหนก่อนเนี่ย อะไรลำดับตามที่ สีนี้ก่อนแล้วกันอ่ะสี ภิกขติสีเลนาติ ภิกขุ บาจกอะไรครับ
ประตูกระจก
กัตตุวาจก กัตตุวาจกก็เป็นกัตตุลูก ต่อไป มีคำสรรพนามมาไหมครับ สรรพนามไม่มีแปลว่าต้องยกมาเอง โย ผู้ใดภิกขติย่อมขอสีเลนาติโดยปกติทิติเหตุนั้น ผู้นั้นชื่อว่าภิกขุ ภิกขุ ผู้ขอโดยปกติ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นมันเป็นกัตตุวาจกแล้วก็ไม่มีสรรพนามสองอย่างบวกกันนะ หนึ่งสรรพนามสองกัตตุวาจก แปลว่าประกอบเสร็จก็ต้องเป็น
สาธารณะ
กัตตุ สาธนะ
มีสีเลยนะ
อาศัย อ่าอาศัย อาศัย วาเอ่อกตุวาจกที่เราไม่มียกสรรพนามมาถ้าไม่มียกสรรพนามเราต้องยกเองก็คือตัวประธานนั่นแหละ ไม่มีคนอื่นเมื่อยกตัวประธาน ประธานเป็นปฐมาวิภัตติปฐมาวิภัตติก็ต้องเป็น กัตตุ กัตตุสาธนะเสมอ ในกรณีที่ประธานเป็นกัตตุวาจกด้วยนะหนึ่งประธานเป็น กัตตุวาจกสอง เป็นปฐมาวิภัตติสองอันบวกกันจึงกลายเป็น กัตตุสาธารณะ
จตุ
ในส่วนกัมมวาจกเพราะว่าอะไร ประธานเหมือนกันโยเหมือนกัน แต่ว่าวาจกเขาเป็นกัมมวาจก ประกอบเสร็จต้องเป็นกัมมวาจก ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างอื่นก็เลยกลายเป็นกัมมวาจก อาศัยเหตุเหมือนกันนี่ก็คือกัมมะกับปฐมาวิภัตติบวกกัน แต่ตัวนี้เป็น กัมมะสาธนะ คราวนี้ ตัวนี้มันมีเสริมเสริมเข้ามาคำว่าสีเลนะ สีเลนะก็จะต้องเพิ่มข้อความนี้เข้าไป
ลงในเอง
ลงในอรรถแห่งตัดสีละ โดยปกตินั่นเอง ตอนนี้เราได้แล้วได้สองตัวต่อไปหาปัจจัยครับ ปัจจัยมีอะไรบ้าง ไล่ไล่ดูกวินี่ ผมจะหาสระอูหรือสระอูนะ
มี นวุตุ
กวิ กวินี นาวุ
นวุ
มีคำว่านาวุแต่นาวุเหลือสระอูไหมไม่เหลือนะนาวุแปลงเป็นอากะ
ตุ
ตุ
ค่ะ
อ่ะลองดูตุ ลู อ่ะทะ นายะ อะ อิ นะตะเวติ ตุง แล้วก็ยุ อ่ะ มีอะไรบ้างที่จะกลายเป็นสระอู ตุใช้ได้ไหม
และสัตตู
ตุใช้ไม่ได้นะครับตุตุเวลาไปใช้ก็ต้องไปไปแจกอย่างสัตถุนะครับ
ตุ
ตุเนี่ยต้องไปแจกอย่างสัตถุ รูปที่เราเห็นเนี่ยมันจะต้องเป็นอะไร สัทถา หรือกตาดังนั้นไม่ใช่ตุตุใช้ไม่ได้รู รูใช้ได้ครับเพราะรูเวลาใช้เราลบแค่ เราเรือออก ลบแค่เราเรือออก ตรง ตรง ตรงนี่คงรูปนะครับคงรูปตายตัวดังนั้นใช้ไม่ได้ ยุแปลงเป็น อานะ ยุแปลงเป็นอานะ ก็ใช้ไม่ได้อีก ก็เหลือแค่รูปัจจัย ดังนั้นข้อนี้จึงเป็น รูปัจจัย รูปัจจัย เพราะรูปัจจัยเวลาใช้คือเราลบรอเรือเสมอนะครับ เหลือแต่สระอู แต่สระอูรักษาเป็นอูได้ สระอูรักษาเป็นอูได้ จากภิกขุ ภิกขุ รักษาเป็น ก็กลายเป็นเอ่อจากอู
เป็น
รักษาเป็นอุได้ ก็เป็นภิกขุ ได้แล้วนะ นะเดี๋ยวผมตัดอินเทอร์เน็ตก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเข้าใหม่ เอาไม่ได้ โยมโยมบุญยนุชช่วยช่วยแชร์แชร์ที่เฉลยไปแล้วเข้าไลน์กลุ่มให้ด้วย แชร์เข้าไลน์กลุ่มให้หน่อย
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ตัดแป๊บนึงนะ